สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Frangkey ครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกมใหม่ของ Garena นะ คือเกม Delta Force Mobile ซึ่งจริงๆเนี่ยเกมเนี้ยก็ใน PC เนี่ยเข้ามานานแล้ว แต่ว่าในมือถือเพิ่งเข้าเนาะโอ้ไม่ได้ทำคลิปนานหน้าแก่ขึ้นเยอะเลย <laughs> โอเคก็เดี๋ยวเรามา ดูเกมกันเลยดีกว่านะครับผมเกมนี้เหมาะสำหรับ ใครที่ชอบแบบยิงๆไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะ เน้นยิงไว้ก่อน ไม่ต้องวางแผนอะไรนะ หมายถึงว่าถ้าเล่นเอามันนะ แต่ถ้าเกิดเล่นเอาชนะเนี่ยอาจจะต้องวางแผน และข้อดีของเกมนี้นั่นก็คือว่าเวลาเราเล่นเนี่ย เราไม่สนใจว่าแพ้หรือชนะนะ ต่อให้เราแพ้เนี่ยแรงก็ขึ้นได้ ขอแค่แต้มเราเนี่ยสูงมากพอนะครับ มาดูตัวละครก่อน ตัวละครก็จะมี4อาชีพ นั่นก็คือ Assault Support Engineer Recon นะ Assault ก็คือสายบุกตะลุย Support ก็คือหมอเอาไว้ชุบวิฮิวเพื่อน Engineer ไว้ทำลายรถถัง Recon เนี่ย เอาไว้สแกนหาศัตรูแล้วก็สอดแนมสร้างจุดเกิด เปลี่ยนจุดเกิดได้ ตัวที่ผมชอบเล่นนะ นั่นก็คือตัว ลูน่าเป็นตัวที่ทำแต้มได้ง่าย แล้วก็ช่วยเพื่อนได้เยอะมากๆนะครับ เกมนี้หลักๆก็จะมี 2 โหมด นั่นคือ Attack and Defense ก็คือฝ่ายบุก แล้วก็ฝ่ายป้องกัน ส่วนอีกอันนึงก็คือ King of the Hill ก็คือเราเนี่ยแข่งกันยึดจุดนะ ไม่มีอันไหนบุก ไม่มีอันไหนป้องกันก็คือยึดจุด ใครยึดจุดได้มากกว่าก็จะชนะนะ แต่โดยที่นิยมกันเนี่ยก็จะเป็น Attack and Defense ซึ่งถ้าเกิดว่าใครเป็นสายชอบยิง ก็แนะนำเป็น Attack and Defense นะ แต่ถ้าใครยิงไม่ค่อยเก่งเนี่ย แต่อยากได้แรงก็แนะนำเป็น King of the Hill แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่น Attack and Defense นะ ก็ไม่ได้เน้นยิงอะไรมากมาย ก็เน้นแนะนำตัวเกมนะ แล้วก็รูปแบบการเล่นละกัน วันนี้โอเค จัดไป เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า มาหน้าโหลดนะครับ 20
Relink success has GTI scratching their heads.
ตอนนี้เราก็อยู่ในตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
Engage immediately and assist Allied forces in guarding the objective.
ระยะเวลาของแมปนี้อยู่ที่ 19 นาที 47 วินาที เลือกจุดลงก่อน อันนี้เราเป็นฝ่ายป้องกันนะ ผมเลือกที่จะเกิดจุด A
The enemy is attacking objective Alpha.
ไปเราป้องกัน วิธีการเล่นก็ไม่ยาก หน้าที่ของเราก็คือป้องกันไม่ให้ศัตรูเนี่ย ตีจุด A เราแตก แต่ถ้าเกิดว่าสมมติตีแตกแล้วก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามันก็ยังมีจุดต่อๆไปอยู่นะครับ แต่เบื้องต้นเอาจุด A ก่อนมา นี่ศัตรูก็จะวิ่งเข้ามา โอ้ยชาร์จเข้ามาที่จุด A ของเรา เราก็มีหน้าที่ป้องกันนั่นเอง เฮ้ย โอ้โหเดี๋
The enemy has taken objective Alpha.
ยวมา โถมเยอะโถมเยอะหนีก่อนหนีก่อน ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว โอ้โห เกินไปบางที ยิงดักยิงดักไม่ให้เข้าจุดเรียบร้อยแตก โอ้โหตัวเท่ามดก็ยังยิงโดนเนาะ ไป แต่ยิงดักยิงดักยิงไม่โดนเลยยิงไม่โดนเลยโอ้กระสุนหมดอีกยิงไม่โดนอีก เฮ้ยจุด A เราเริ่มโดนยึดแล้วเดี๋ยวเรายิงตัดอีกนิดนึงถ้าเกิดไม่มีเดี๋ยวเราจะไปยิงคนในจุด A ละ เอาจุด A เอามายังไงยังไงยังไงจุด A มาดูสิ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยิงผมทำไมยิงผมทำไม สแกนกำหน่อยนี่ ตัว recon ในจุดเด่นก็คือเราสามารถยิงแล้วก็สแกนเห็นไหมแค่สแกนเนี่ยเราก็ได้แต้มแล้วไม่ต้องทำอะไรเลย เล่นยังไงก็ คีย์หลักนะเล่นยังไงก็คือให้ได้แต้มเยอะที่สุดสร้างจุดเกิดนี่ เสาสัญญาณนี้ก็คือจุดเกิดสมมุติเราตายเนี่ยเราสามารถมาเกิดได้ที่เสาสัญญาณคือไม่ใช่เฉพาะตัวเรานะเพื่อนเราก็เหมือนกันสามารถมาเกิดได้ที่ เสาสัญญาณของเราเห็นไหมตายละ นี่หมอชุบหมอจะชุบไวมาก ที่ประมาณ1วิเองมั้ง เพื่อนๆเห็นตรง A ไหมแล้วก็มีขีดแดงกับเขียว สีแดงก็คือฝั่งศัตรูที่อยู่ในบริเวณนี้ส่วนสีเขียวก็คือทีมเราใครได้มากกว่าก็จะได้ แต้มยึดนะ ใครอยู่ในโซนมากกว่าจะได้ยึดจุดได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องโถมเข้ามาในจุด A ของเราโอ้ย ตอนนี้ A ของเราจะโดนยึดแล้ว A ของเราจะแตกแล้ว โอ้ครึ่งหลอดครึ่งหลอดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปจุดเกิดเรา แต่จุดเกิดเราเสี่ยงมากเลยเนี่ยกลางดงศัตรูเลยเนี่ยกลางดงจริงๆด้วยโอ้โหเกิดมาแตกเลย เกิน โหศัตรูเยอะมากจุด A น่าจะเสียเนี่ย น่าจะเสียน่าจะเสียน่าจะเสียอีกรอบนึงขออีกรอบนึงขออีกรอบนึงไปวัดใจไปเลยกลางดงก็กลางดงโอ้โหอะไรครับเนี่ย ยิงไป ยิงไปเรียบร้อย2ตัวหนีก่อนหนีก่อน A เราแตกละเรียบร้อย ต่อมาเนี่ย ศัตรูตอนนี้เหลืออยู่269คน จุด A แตกแล้วที่เหลือ ต่อมาก็จะเป็นเขต B เขต B ก็คือเราจะมีหน้าที่ป้องกันจุด B กับจุด A แต่รอบนี้เราจะป้องกันง่ายหน่อย จะเรียกว่าง่ายไหมก็ไม่ง่ายนะมันมี2จุดเนาะ เราสามารถยกเล่นได้เอางี้ดีกว่าแล้วแต่เทคนิคแล้วแต่แผนยกเล่นได้แต่เมื่อกี้มันมีจุดเดียวไงฝั่งนู้นก็โถมมาฝั่งเราก็โถมมา โอเคเดี๋ยวเราหาจุด แคมป์ดักตัดศัตรูกัน สแกนไป นี่สแกนไปแค่สแกนก็ได้นี่ดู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 โอ้โหโอ้โหแค่สแกน420แต้มเกิน ยิงตัดไป เนี่ยไหมไม่ต้องยิงเก่งเลยสแกนอย่างเดียวก็ได้แต้ม500-600แล้ว อยู่ไหนกันครับเนี่ย
We cannot lose this critical objective.
หาก่อน โอ้ยมาละเนี่ยอยู่ด้านข้างกันเยอะ ด้านหน้าไม่ค่อยมี ยิงไปถอย อย่าไปเขตฝั่งศัตรูนะเพื่อนๆถ้าเกิดไปเขตฝั่งศัตรูเนี่ยแล้วเราตายขึ้นมาเนี่ยตอนเกิดมันจะติด cooldown เวลาเล่นเนี่ยเล่นให้อยู่ในเขตเราพอ เห็นไหมเขตแดงๆอ่ะใน map อ่ะห้ามเข้าไป ตัดไปเรื่อยอันนี้เราจะอยู่โซนด้านหน้าก่อน ดักตัดศัตรูจากโซนด้านหน้าก่อน เอ้ยทำอะไรยิงเพื่อนผมเหรอยิงเพื่อนผมเหรอ ไม่โดน ปืนนี้เป็นปืนประจำตัวของ Recon ได้เลยนะเนี่ย
Wait for my intel.
อาชีพอื่นไม่มีนะปืนเนี้ย SSG อะไรเนี่ยเอ้ย โดนระเบิดแตก อันนี้มันเริ่มชาร์จแล้วมันเริ่มชาร์จแล้วหมอฮิวหน่อยหมอหมอเอ้า <laughs> หมอตายด้วยเลย จุด B2 จะโดนยึดละ เวลาเล่นเนี่ยพยายามดูในแมปแล้วก็ดูจุดที่โดนยึดตลอดนะอันนี้ B2 โดนยึด เอาไงดี ไปเกิดด้านหลังเลยแล้วก็เตรียมบุก B2 ดีกว่า ไปช่วย B2 กัน
Smoke screen incoming.
ผมเกิดไกลหน่อย ไป เดี๋ยวเราหาที่วางเสาสัญญาณสร้างจุดเกิด
The enemy has cleared objective Bravo 2.
จุดอยู่ตรงไหนนี่ตรงนี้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 ปลอดภัย พยายามหาจุดวางใกล้ๆจุดที่เราต้องการจะยึดนะแต่ว่าใกล้มากไปก็ไม่ดีเพราะว่ามันโดนยิงได้มาดิเรียบร้อย ยึดจุด B2 คือละ เดี๋ยวเราดักในจุดก่อน โอเคตอนนี้เพื่อนเราอุ้ย แต่เพื่อนเราไม่มีใครอยู่ในจุดเลยมีเราคนเดียวเนี่ยเอ้ย
The enemy is attacking objective Bravo 1.
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ไม่เป็นไรหลบก่อน ตรงนี้แหละเนียนเนียนเนียนไม่เคยเห็นหรอก เฮ้ยเดี๋ยวดิ <laughs> มาจากไหนครับเนี่ยโอ้โห
Objective Bravo 1 lost.
ไม่ทันตั้งตัว B1 ก็จะโดนยึด B2 ก็โดนเอาเรา B2 ก่อนแล้วกันเพราะว่าเราสร้างจุดเกิดไว้ที่ B2 ไป เรา B2 กัน B2 กัน ยิงธนูไป มีอะไรขว้างให้หมด
The enemy has
ยัดเข้าไปใน site เลย
80% of their forces left.
เฮ้ยเดี๋ยวเห็น อะไรเห็นอะไรโอ้โดนหลังอีกแล้วมาจากไหนครับเนี่ย
But we must hold this sector.
เกิน
Allied forces have taken objective Bravo 1.
ไป เราไม่ยอมเสีย B2
Attention, objective Bravo 2 is now under enemy control.
อุ๊ย จุดเกิดเราโดนยิงแตก แล้วเหรอ โอ้โหเกิดสกไกลเลย เดี๋ยวไป <laughs> สองคนนี้แคมป์อะไรสกไกลเลยนะเนี่ย พยายามนะเกมเนี้ยแนะนำเลยเล่น snipe ไม่ค่อย work เท่าไหร่ เพราะว่าหนึ่งคือเล่น snipe เนี่ยมันยิงบางทีมันยิงคนในจุดไม่ได้แล้วมันทำแต้มได้น้อยอ่ะ ยึดจุดช่วยเพื่อนก็ไม่ได้ มันต้องเล่นไกลๆแต่ถ้าเล่นเอามันอะได้แต่ถ้าเกิดเล่นเอาแต้มอะเนี่ยไม่ค่อย work อยู่ไหนอยู่ไหน โอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
Allied forces are engaging at objective Bravo 2.
โดนโดนโดน เก็บ 1เก็บ2เก็บ 3เก็บ4 ยิงอะไรไม่รู้ ธนูดักไป ระเบิดไปอีก โอเคยึดจุดคืนโอ้เพื่อนเราเยอะเพื่อนเราเยอะรอบนี้ เมื่อกี้หายหมดเลย อย่างน้อยเราต้องเอา B2 ขึ้นมาก่อน โอเค
The enemy in objective Bravo 2 has been neutralized.
มา แช่ในจุดไว้ ยิงธนูดักไป สแกนไป โอ้ตอนนี้เพื่อนเรา B2 อย่างหนาแน่น มาดิ พันกว่าแต้มแล้วไหลๆแต้มไหลๆแต้มไหลๆไม่โดนไม่ทันไม่ทัน โอเคในจุด B2 คือละชิว โอ้ยเอ้า ยิงอ่ะยิงมาจากไหนอ่ะ
Troops are attacking objective Bravo
นี่แหละหน้าที่เราไม่ยาก ป้องกันจุด B1 B2 ไว้ไม่ให้มันตีเข้ามาตอนนี้ฝั่งนู้นเหลือ180ตัวแล้วถ้าเกิดว่าเหลือศูนย์เมื่อไหร่ก็คือฝั่งเราชนะเลย จริงฝั่งนู้นไม่ตึง เล่นสบายๆอันนี้พูดตรงๆเลยนะเล่นสบายมากตอนนี้ โอกาสชนะประมาณ 95.92%
Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo 1.
ถ้าแพ้เนี่ยจะว่าจะลบเกมเลยเนี่ย นี่ยิงหนักไปไม่เห็นนะตัวนะยิงไปก่อนตีไฟไป ตีไฟไป โอ้ย เดี๋ยวอะไรครับเนี่ย <laughs> ลงไปก่อนไหมลูก อุ้ย มาดิลอยหลังพี่เหรอลอยหลังพี่เหรอ หาจุดสแกนกันสแกนกันโอ๊ย แตก โอ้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  ตอนนี้สมาธิไม่ได้
Advised,
อยู่ที่เกมเลย
enemy troops are attacking objective Bravo 2.
ยิงไปแตก ตอนนี้ดักยิงดักตัดไปก่อนไม่ให้มันเข้าจุด B1 ได้ ยิงดักตัดไป โอ๊ยโดดไม่ขึ้น ยิงดักตัดไป เก็บฟรีไปหลายตัวแล้วเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวมาจากไหนมาจากไหน
Screen incoming.
เรียบร้อย
We successfully defended the key objective.
มาดิ มาดิ
Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo 2.
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหรถมาจากไหน หนีก่อนหนีก่อนเราสู้รถไม่ได้นะเราเป็น recon ถ้าเกิดว่าสู้รถให้ engineer มาสู้เราหนีอย่างเดียวถ้าเจอรถ จุดตัดนี่ ตัดไกลขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
The enemy has taken objective Bravo 1.
สแกน โดนสแกนเรียบร้อยแตก หาคนยิงไปเรื่อยๆ
Objective Bravo 1 was captured by enemy forces.
ตัดสูงขึ้นเรื่อยๆตัดสูงขึ้นเรื่อยๆ ไม่ให้มันออกจากฐานละ สไนมาทำอะไรตรงนี้ครับ
Allied forces are clearing objective Bravo 1.
สวยโอ้โดนยิงซ้ายขวาเลย ถ้าพี่กระสุนไม่หมดนะโดนเมื่อกี้โดน ฝั่งนู้นเหลืออีก135ตัว ถ้าเกิดว่าสงสัยการเล่นยังไงก็ถามได้ ตรงจุด B1 โดนไปเอาจุดขึ้นจุดขึ้น ทำอะไรเพื่อนพี่ฮะ โอเค เดี๋ยวเราตอนนี้ในจุดเรายึดขึ้นได้แล้วเราหาตัดศัตรูที่จะมาเข้าจุด จะไปสร้างจุดเกิดดีกว่า สร้างในบ้านเลย มา สร้างในบ้านเลยนี่ ถ้าเกิดว่าตายปุ๊บก็เกิดในบ้านเลยนะต้องไปหาจุดเกิดใหม่ โอ้เดี๋ยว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 โอ้โหเนี่ยแหละเนี่ยแหละมันโถมระเบิด ตอนนี้เราแอบในบ้านกับสายแคมปิ้ง แต่บ้านนี่แข็งแรงมากเลยโดนระเบิดอะไรไม่เป็นไรเลย เอ้ยเดี๋ยววิ่งมาทำอะไรตรงนี้แตกนะจ๊ะ
Bravo 1. Roger that. Artillery barrage incoming.
รถมา ทำอะไรแบบยิงไอ้ตัวนี้แหละยิงเอ้าโอ้โหรถมาบังอีก ครับ หนีดีกว่าเข้าบ้านต่อเข้าบ้านต่อ ไม่รู้ไปไหนวิ่งเข้าบ้านหนีเข้าบ้านอย่างเดียว แต่ถ้าเกิดว่ามันโถมเข้าบ้านเมื่อไหร่อันเนี้ยเล่นยาก พยายามดูโซนดีๆ ยิงตัดเอ้ยเดี๋ยว หนึ่งตัวโอ้ยเมื่อกี้เห็นแสงไฟปะระหว่างต้นไม้เอาสักหน่อยอะสักหน่อยอะ สักหน่อยอะ เหมือนจะเป็นสไนด้วยนะ มาดิสักหน่อยไหมสักหน่อยวัดไหมวัดสไนวัดสไนเรียบร้อยไปวัดเลย มาเกิดในบ้านต่อปึ๊บเราสร้างเกิดไว้แล้ว เฮ้ยศัตรูเริ่มเยอะศัตรูเริ่มเยอะ ครึ่งครึ่งแล้วครึ่งครึ่งแล้วยิงดักไปก่อน โอเคยึดจุดคืนยึดจุดคืน
Combatants in Objective Bravo 2
ขึ้นไปดูซิ มีใครไหมรอบนี้ไอ้ตัวนี้ตัวเดิมตัวเดิมเหรอตัวเดิม
have been eliminated.
ยิงตัวใหม่ไป ก่อน
Halfway through the operation. Keep going.
ขอสักหน่อยขอสักหน่อยอยากแก้แค้นนะ
Beacon ready to deploy.
ไม่ได้มันหลบก่อน
The enemy is attacking Objective Bravo 1.
ฝั่งศัตรูก็พยายามโถมเข้ามานะแต่โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโถมเยอะโถมเยอะโถมเยอะมาละโถมเยอะอย่างงี้เยอะเยอะเก็บหนึ่งตัว สองตัวมาถอยก่อน มันโถมเยอะโถมเยอะเดี๋ยวยิงธนูสายฟ้าดัก ยิง โอเคอยู่นะยิงพีไฟไป ยิงไปโอเคกระสุนหมดยิง ธนูดัก อันนี้ skill play ต้อง นิดนึงนะ
The enemy has taken Objective Bravo 1.
รักษาเฉพาะตัวเรียบร้อย เก็บสอง มันโถมโหดมาก ยิงไป ธนูดัก ก่อน
The enemy has taken Objective Bravo 1.
ไม่มัน เข้ามา มันโถมโหดอ่ะ โหแต่มันโถมโหดเราก็ตัดไปเยอะอยู่เหมือนกันทีมเราก็มาแล้วเริ่มมาซ้อนเห็นไหมเห็นไหมเริ่มมาซ้อนแล้วเริ่มมาซ้อนละ โชคดีเมื่อกี้ตัดไปได้เยอะไง
My arrow.
โอ้โอ้โดนแมลงกัดต่อย ทำ300แต้มแล้วครับ ดูสแกนอะไรมั่วไปหมดแล้วเนี่ย
Bravo 1 has been neutralized.
สแกนต้องสายฟ้า <coughs> สร้างอีกสร้างจุดเกิดไป บอกได้เลยนะมีตัวเราเนี่ยทีมเล่นง่ายตอนเนี้ย
Be advised, our forces have secured Objective Bravo 2.
เราตัดไปได้เยอะแล้วก็ไม่เสียจุดด้วย คือเมื่อกี้เพื่อนเราตายเกือบหมดแล้วเราก็ยังแบบยืนอยู่ในจุดไงไม่เสียจุดตอนนี้เพื่อนเล่นง่าย ถือว่าเรายืนตำแหน่งโอเคเลย เพื่อนๆก็พยายามแบบหาจุดยืนตำแหน่งแบบพยายามดูเอ้ยดูผมแล้วก็ไป ลองไปใช้ดูไง work นะ เกิดในบ้าน <laughs> นี่ โคตรขี้โกงอ่ะเกิดในบ้านตัว recon เนี่ยแหละ
Objective Bravo 1 was captured by enemy forces.
มันสร้างจุดเกิด ได้มันโกงจัด นี่นะ
Be advised, enemy troops are attacking Objective Bravo 2.
เดี๋ยวดูดิสแกนหาสแกนหา สแกนหามาทำอะไร โอ้ยเดี๋ยวโอ้โหเยอะเยอะมันโถมเยอะ ศัตรูเหลือ37คนโอ้โหเรายิงไปตัดกันไปเยอะมากน่าจะชนะแล้ว จริงๆเหลืออีกหลายด่านนะเนี่ยแต่ว่าดูแล้วแค่ B ฝั่งนู้นก็ตีไม่เข้าแล้วน่าจะชนะ
Artillery barrage ready.
น่าจะชนะน่าจะชนะสแกนไป
Smoke barrage ready.
สแกนโดนแค่2เองเหรอ ยิงหนึ่งยิงสองไม่โดน ปืนนี้โกงจัดเลยอะ รัวมาก มาดิ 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 โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ทันตั้งตัวเมื่อกี้ตกใจ เหลือ 21 ตัวนะจ๊ะ เหลือ 21 ตัวนะจ๊ะ ชนะแน่นอน 100% ตานี้ ผมมันเหลือตั้งหลายเขตอะแล้วมันเหลือ 20 ตัวจะเอาอะไรไปบุก ทีมนู้นบุกไม่ค่อยตึงเท่าไหร่สบาย
Roger that. Artillery barrage incoming.
ถ้าเจอทีมบุกตึงๆเนี่ยโหไม่ต้องเล่นกันเลยอะ โดนโถมโดนโถม ไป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 สร้างจุดเกิดก่อนนี่สร้างจุดเกิดได้ใกล้เลย มา ทีมเราเยอะนะทีมเราเยอะนะดูหลอดดูหลอดก่อนดูหลอดก่อนว่าทีมไหนเยอะกว่ากัน เหลือ5ตัวเหลือ5ตัว5ตัวท้ายพี่ขอปิดได้ไหมอะ พี่ขอปิดได้ไหม5ตัวท้ายเนี่ยพี่ขอคนเดียวเลยได้ไหมขอเหมาเลยได้ไหม
We have cleared objective Bravo 1.
สแกนกำ
Stay sharp.
เห็นละโดน1ตัว มองไม่เห็นมองไม่เห็นยิงสุ่มยิงสุ่มมั่วหมด ชุบชีวิตเพื่อนก่อนโอเค จบไปแล้วครับ
Operation accomplished.
โอเค17 นาทีก็ถือว่าไม่นาน รีบเล่นรีบจบ 16,000 16,000 16,000 โอ้ธรรมดา 16,000แต่จริงๆอ่ะอยากรักษามาตรฐานไว้ว่าให้ได้ 15,000 ขึ้นทุกเกมอ่ะถือว่าโอเคนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าตัวเราได้สกอร์เท่าไหร่ 17,700โอ้โห ใช้ได้ใช้ได้บอกเลยว่าใช้ได้นะครับก็ พยายามให้ได้ 15,000 ขึ้นใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ